ค่ะ สวัสดีนะคะ ค่ะ มื้อนี้ก็จะพามาลองเพาะเห็ดเฟืองนะคะ เพาะเห็ดเฟืองลงในตะกร้านะคะ เป็นตะกร้าพลาสติก ตัวนี้เป็นก้อนเชื้อของเห็ดเฟืองนะคะ เดี๋ยวเฮามาเริ่มลองเฮ็ดลองเบิ่งนะคะ กะวัสดุอุปกรณ์นะคะ วัสดุอุปกรณ์กะมีเห็ดเฟืองนะคะ จะเป็นก้อนเห็ดเฟืองแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะสั่งเพิ่นมานะคะ แล้วก็จะมีตะกร้าพลาสติก ตะกร้าพลาสติก ตัวนี้จะเป็นตะกร้าเพาะเฟิร์นนะคะ สั่งมาห้าใบนะคะ สั่งมาห้าใบ แล้วก็จะมีขี้งัวนะคะ จะมีขี้งัว แล้วก็จะมีเฟืองนะคะ เฟืองหรือว่าฟางเฮา ฟางตัวนี้เฮาแช่น้ำแล้วนะคะ เฮาจะแช่น้ำก่อนคืนนึงนะคะ เพื่อให้เฟืองเพิ่นอิ่มโตนะคะ หลังจากหั้นเฮาก็จะมีไม้นะคะ ไม้ตัวนี้เป็นไม้ไผ่ที่เอามาสานนะคะ เพื่อเอามาค้ำตัวนี้เพื่อจะเอาผ้ายางมาใส่ บ่ให้ผ้ายางมันทับกับตะกร้านะคะ แล้วก็จะมีถุงพลาสติกนะคะ ถุงพลาสติกใสตัวนี้จะเป็นถุงขนาดใหญ่นะคะ ก็เดี๋ยวเฮามาเริ่มลองเฮ็ดเบิ่งเลยนะคะ เฮาก็จะเอาเฟืองลงไปในตะกร้าเลยนะคะ เฟืองที่เฮาแช่น้ำไว้แล้ว ถ้าผู้ใดมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็สามารถเม้นมาบอกได้นะคะ เดี๋ยวจะเอามาลองปรับเฮ็ดเบิ่งนะคะ เอาเฟืองลงไปแล้วก็กดๆ นะคะ กดให้เพิ่นแน่นๆ นะคะ ตัวนี้จะเฮ็ดเป็นสองชั้นนะคะ ก็ขนาดประมาณนี้ ก็ใส่ขี้งัวนะคะ ใส่ขี้งัวประมาณ 2 กำก็พอนะคะ ใส่หลายก็จะเค็มเกินไป แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาเห็ดเฟืองนะคะ เห็ดเฟืองก้อน เดี๋ยวเอามาใกล้ๆ กันดีกว่า ตัวนี้เห็ดเฟืองแบบนี้นะคะ เราก็จะเอาเพิ่นมายี่ ยี่ ยี่ออก ยี่แยกจากกันนะคะ เพราะว่าเพิ่นเป็นก้อน อัดก้อนมาเพิ่นจะแน่นๆ นะคะ เราก็ต้องมายี่เพิ่นออกนะคะ ก้อนเชื้อเห็ดเฟืองนี่ เพิ่นมีใยแล้วนะคะ เพิ่นมีใยขาวๆ แล้ว เราก็เลยเอามาเพาะได้เลยนะคะ เราก็เอาเชื้อเพิ่นโรยลงไปนะคะ ตัวนี้โรย เราจะโรยชิดขอบนะคะ ทางกลางบ่ต้องโรยนะคะ เพราะว่าเราจะเอาเฟืองทับเพิ่นอีกอยู่นะคะ โรยแต่ด้านขอบเพิ่นเพื่อให้เพิ่นออกมาตามตาข่ายทางข้างนี้นะคะ กะโรยแบบกะประมาณเอานะคะ โรยชิดแต่ด้านขอบ แบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะเอาเฟืองมาโปกอีกนะคะ โปกลงไปแล้วเราก็กดเพิ่นนะคะ กดแน่นๆ เลยนะคะ กะสูงประมาณเกือบ 4 นิ้วนะคะ นี่นะคะ ชั้นต่อมาเฮากะเฮ็ดคือกันนะคะ เฮากะเอาขี้งัวมาโรยก่อนนะคะ ประมาณสองกำมือนะคะ ตัวนี้พอดีขี้งัวเพิ่นเปียก เฮาก็เอาเชื้อเห็ดโรย โรย โรยด้านขอบเพิ่นคือเก่านะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเฮาเฮ็ดสามชั้นดีกว่านะคะ แล้วก็เอาเฟืองถมลงไปเลยนะคะ แล้วก็กดเหมือนเดิมนะคะ กดให้เพิ่นแน่นๆ ชั้นในการเฮ็ดนี่แล้วแต่นะคะ ผู้ใดจะเฮ็ดจักชั้นก็ได้นะคะ เบิ่งที่ขนาดของตะกร้าเฮา ถ้าตะกร้าสูงเฮาก็เฮ็ดหลายชั้นก็ได้นะคะ ตะกร้าหนึ่งผู้ใดจะเฮ็ดสองก็ได้นะคะ เฮ็ดสอง เฮ็ดสามก็ได้ อันนี้ ตัวนี้เดี๋ยวลองเฮ็ดสามชั้นลองเบิ่งนะคะ ตัวนี้เราก็จะโรยขี้งัวลงไปคือเก่านะคะ ชั้นสุดท้ายนะคะ ชั้นสุดท้ายเราก็เอาเพิ่นโรยเต็มปากตะกร้าเลยนะคะ เพราะว่าชั้นนี้เราจะบ่ได้เอาเฟืองมาทับอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นชั้นสุดท้ายนะคะ โรยจนเต็มตะกร้าแบบนี้เลยนะคะ หลังจากโรยแล้ว จะใส่บัวรดน้ำนะคะ บัวรดน้ำมารด ตัวนี้เป็นน้ำเปล่านะคะ เราก็รดลงไป รดลงไปพอเชื้อเห็ดเพิ่นยุบนะคะ นี่ค่ะ พอเชื้อเห็ดยุบ บ่ต้องรดหลายก็ได้นะคะ เพราะว่าเฟืองเฮาแช่น้ำ มันเพิ่นอิ่มน้ำแล้วนะคะ หลังจากนั้นเฮาก็เอา ตัวนี้เป็นไม้ไผ่นะคะ ที่เฮาเฮ็ดปักไว้ เฮาก็จะเอามาเสียบใส่กับรูตะกร้านะคะ พอดีตะกร้าเพิ่นจะมีรูอยู่นะคะ เฮาก็เอาเสียบลงไปเลย ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ หลังจากที่เฮาเอาเชื้อเห็ดฟางใส่ในตะกร้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เฮาก็จะเอามาใส่ในถุงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นถุงพลาสติกใสๆ แบบนี้นะคะ หรือคันผู้ใดบ่มีก็หาวัสดุอื่นแทนได้นะคะ เฮาก็จะเอาเพิ่นใส่เข้าไปใน ใส่เข้าไปในถุงพลาสติกเลยนะคะ ไม้ตัวนี้เฮาก็ปักไว้รู ตัวนี้จะเป็นประโยชน์ของไม้นะคะ มันก็จะซอยพยุงผยางบ่ให้ลงไปติดปากตะกร้านะคะ ตะกร้าหนึ่งจะใส่แค่อันเดียวนะคะ ก็จะปักมุมสุดๆ กับมุมสุดฝั่งหัวนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแนวนี้นะคะ ทีนี้ตรงปากนี่นะคะ ตรงปากนี่เฮาก็หาหยังมามัดไว้นะคะ มัดไว้บ่ให้อากาศเพิ่นเข้านะคะ ตัวนี้ปิดให้สนิทเลยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแนวนี้นะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็จะเอาตั้งไว้ฮ่มนะคะ ตั้งไว้ฮ่มบ่ให้อากาศเข้านะคะ แล้วเราก็จะหาผ้าใบนะคะ ผ้าใบที่ทึบแสงมาปูอีกรอบนึง ก็จะตั้งทิ้งไว้ประมาณ 2-3 มื้อ แล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตตัดใยให้เบิ่งนะคะ ค่ะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งเพียงส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ